อันนี้คือเป็นกล่องจริงเลยนะคะ Sculptra กล่องจริงที่พร้อมบริการแล้วที่ Absolute by Dr. Tan Clinic นะคะ กล่องนี้ก็คือก็จะมีเอกสารรับรองอย่างแน่นอนเนาะเราจะต้องดูว่าเอกสารนี้นำเข้ามาถูกต้องนะคะ แล้วก็นำเข้ามาโดยบริษัท Galderma ก็คือเป็นบริษัทเดียวกับที่นำเข้าฟิลเลอร์ Restylane นะคะ ก็มั่นใจในความปลอดภัยแล้วก็มั่นใจใน product ได้เนี่ยอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพามาดูกันเนาะแกะกล่องกันเลยเนาะ แกะกล่องนะคะ ในกล่องนี้เนาะก็จะมี vial ยานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัว Polylactic Acid ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนาะก็จะสังเกตว่าเราจะเห็นว่าจะเป็นผงสีขาวๆแบบนี้นะคะ ผงสีขาวตัวนี้ก็คือตัว Poly L-lactic Acid เลย ซึ่งเป็นตัวที่ออกฤทธิ์นะคะ จะกระตุ้นคอลลาเจนในร่างกายเรานั่นเอง หลายหลายคนก็กังวลว่าสารนี้เป็นอันตรายกับร่างกายเราไหม จะบอกว่าสารนี้ก็คือใช้ในการผลิตพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในร่างกายเราอยู่แล้ว หรือว่าใช้เป็นพวกแบบกลุ่มไหมละลายอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่ามันไม่ตกค้างแน่นอนจะสลายหายไปนะคะ มีการผสมน้ำเข้าไปนะคะ แล้วก็ได้ประมาณ 10 ซีซีนะคะ แล้วหมอก็จะนำมาดีไซน์ฉีดบนใบหน้าเรานั่นเองค่ะ โดยที่ Sculptra นะคะ หมอแบ่งเป็นกลุ่ม 2 อายุเลยนะคะ ก็คือถ้าน้อยกว่าอายุ 40 ปี หมอตาลจะแนะนำให้ฉีดครั้งแรกเนี่ย 1 ขวดนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไป หมอตาลก็จะแนะนำว่าให้ฉีด ครั้งละ 2 ขวดนั่นเองค่ะ โดยที่หลายๆ คนก็จะสงสัยแล้วว่าแล้วเราควรจะฉีดทั้งหมดกี่ขวดนะคะ ก็ง่ายๆเลยเอาอายุเราหารด้วย 10 นะคะ ก็จะได้เป็นจำนวนขวดที่หมอตาลแนะนำให้เราฉีดนั่นเอง และจะทำให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาว้าวสุดๆ อันนี้เป็น trick นิดนึงนะคะว่าแพทย์ที่จะสามารถฉีด Sculptra ได้นะคะ จะต้องมีใบ certificate นะคะว่ามีการผ่านการ train Sculptra มาแล้ว เพราะว่าก็จะมีรายละเอียดในการฉีดอยู่ว่าเราจะทำยังไงดีไซน์ใบหน้าคนไข้แบบไหนที่จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด โดยที่คนไข้ทุกคนจะสามารถเข้าไปเช็ครายชื่อแพทย์เช็ครายชื่อคลินิกได้ในเว็บไซต์ของบริษัท Galderma ได้เลยนะคะสำหรับหมอตาลเองเป็นแพทย์ผู้สอนฉีด Sculptra โดยตรงเลยนะคะ จะเป็นแพทย์ที่คอยช่วย train การฉีด Sculptra ให้กับแพทย์ท่านอื่น ๆ อีกนะคะ ยังไงก็มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าออกมาแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน อย่าลืมมาหาหมอตาลกันนะคะ